สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mungkorn online กันอีกครั้งนะครับและวันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าตัวนี้เลยนะครับ เป็นตัว แปรงขัดไฟฟ้านะครับซึ่ง วันนี้นะครับก็ เป็นสิ่งแรกนะครับที่เขามาส่งในสภาพแบบ ค่อนข้างเยินนิดนึงนะฮะดูดิ นี่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าข้างในเป็นยังไงนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าใช้ดีหรือเปล่านะครับแต่ที่เห็นเนี่ยคนสั่งกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปแกะกล่อง unbox พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ขออนุญาตแกะที่พื้นเลยแล้วกันนะครับ จะได้ง่ายเห็นกันหมดนะครับ สภาพกล่องยู่นิดนึงนะครับ มาแล้ว นี่นะครับ ลักษณะก็จะเป็นไม้แบบนี้นะครับ มาดูข้างในมีอะไร นี่นะครับหัวแปรง โอเคเลย โอเค ลักษณะก็จะเป็นแปรงขัดแบบนี้นะครับแล้วก็ข้างในก็จะมีคู่มือ นี่นะครับ ต่อยังไงวะ ก็จะต่อ3ท่อนแบบนี้ครับ เดี๋ยวนะ มันต้องเสียบเข้าไป ลึกนิดนึง อย่างนี้นะครับต้องเสียบเข้าไปแน่นแล้วก็ล็อกข้อแบบนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย แล้วก็ด้านหน้า ก็ต้องเสียบแล้วก็ล็อกข้อแบบเดียวกันนะครับ ส่วนหัวแปรงนะครับมีให้3แบบเป็นหัวแปรงแบบนี้นะครับแล้วก็ หัวแปรงแบบนี้ แล้วก็หัวแปรงแบบกระจายแบบนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะลองเป็นหัวแปรงแบบขัดพื้นกันก่อนนะครับ ลักษณะก็จะแบบนี้นะครับ ข้างในเนี้ยมันเป็นมอเตอร์นะฮะ แล้วก็เวลาเสียบนะครับ ต้องเสียบแล้วก็ล็อกข้อ มันจะมีอีตัว ข้างๆนะครับ ตัวข้างๆเนี่ย ก็คือให้มันล็อกกับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เสียบแล้วก็ให้มันล็อกกันแบบนี้ เวลาเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ เปิดปุ๊บ มันก็จะหมุน ลักษณะนี้ หมุนอยู่เบอร์เดียวนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าแบตจะไม่แรงเท่าไหร่ด้วย ไม่แน่ใจว่าต้องชาร์จแบตก่อนหรือเปล่านะครับ ที่ชาร์จแบตก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวลองชาร์จแบตดูสัก10 นาทีดูก่อนนะครับ เดี๋ยวจะลองขัดห้องน้ำกันให้ดู ว่า มันโอเคกว่ามือขัดหรือเปล่านะครับ แล้วก็ เหตุผลที่ซื้อมานะครับ เพราะว่า มันไม่ต้องก้มขัดนะครับ เมื่อย หลังๆแก่แล้วนะฮะ เมื่อยก็ใช้แปรงนี่แหละ น่าจะ ไม่ใช่วัยรุ่นปวดหลังเหมือนเดิมแล้วนะฮะ ถ้าใครที่ปวดหลังก็ ตัวนี้เนี่ยโอเคเลยครับ เดี๋ยวลองเสียบชาร์จแบตกันก่อนนะครับ โอเคครับทุกคนคราวนี้เราก็มาลองขัดห้องน้ำกันเลยนะครับ หลังจากที่ชาร์จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เปิดสวิตช์ตรงนี้ได้เลยนะฮะนี่ ก็จะหมุน ความเร็วประมาณหนึ่งนะครับ เราก็ลองเลย นี่นะฮะ ตอนแรกนึกว่ามอเตอร์ไม่แรงนะครับ แต่พอขัดไปขัดมานะฮะก็แรงอยู่ระดับหนึ่งเลยนะครับ ดูดิ จุดที่มันเปื้อนๆนะครับ เราไม่ต้องออกแรงเลยนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นตามซอกข้อนี่นะครับ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนหัวแปรงนิดนึงนะครับ เอาที่มันเหมาะกับ พื้นที่พื้นผิวของห้องน้ำเรานะครับ ดูนะฮะ ก็ถือว่าเบาแรงนะครับแล้วก็ไม่ต้องมาก้มเยอะนะครับแล้วก็ เราแทบไม่ได้ออกแรงขัดเลยนะฮะ เราก็ถูไปตาม พื้นที่ที่เราต้องการขัดนะครับ easy มาก นี่นะครับ โอเค คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองขัดตัวซอกตัวมุมให้ดูนะครับ แล้วก็ลองเอาน้ำราดดูนะครับ สังเกตนะครับดำมาก นะฮะ เอาละเดี๋ยวต่อไปจะลองเปลี่ยนเป็นหัวแบบขัดตามซอกตามมุมนะฮะ โอเค นี่นะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นแบบขัดตามมุมตามซอกนะครับ เราก็เปลี่ยนใส่ง่ายๆเลยนะครับนี่ ดูล็อกนี้นะครับแล้วก็ กดใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะครับ ใส่เสร็จปุ๊บเปิดเสร็จปุ๊บนะฮะก็ขัดอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ ออกแบบ easy มากๆนี่นะครับลองขัดตามซอกท่อดูนะฮะ หรือว่าจะเป็นตามซอกตามมุม โถส้วมนะครับหรือว่าตามอ่างนี้นะฮะ เห็นไหมครับ ขัดปุ๊บออกเลยนะฮะ ง่ายมาก นี่นะครับ แค่วางไม้นะครับแค่วางไม้แล้วก็ถูไปตาม ตัวร่องนะฮะไม่ต้องออกแรงเลยนะครับ ก็ถือว่าประหยัดแรงได้ดีมาก นะครับ โอเค นี่ครับตาม ร่องอ่างนะครับ ร่องถังรองน้ำนะครับช่วงนี้ น้ำไม่ค่อยไหลนะครับก็ต้อง เตรียมถังเตรียมอะไรไว้นิดนึงนะครับหน้าร้อนน้ำไหลน้อยมากนะฮะ โอเค แล้วก็ความแรงมอเตอร์ของตัวรุ่นนี้นะครับบอกเลยว่าไม่แรงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเพียงพอแต่การขัดห้องน้ำแน่นอนนะฮะ ดูจากการถูแล้วนะฮะ โอเคจัดว่าออกทุกจุดนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับให้ดูว่ามอเตอร์มันไม่ได้แรงมากนะครับก็พอได้นะครับแต่ว่าพอขัดไปปุ๊บเนี่ยก็คือออกเลยเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องเปลืองแรงมานั่งกดไม้ถูนะฮะ โอเคครับทุกคนก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัว ไม้ถูพื้นไฟฟ้าอันนี้นะครับ ไม่ใช่ไม้ถูพื้นดิไม่ใช่ไม้ถูพื้นสินั่นก็คือแปรงขัดห้องน้ำไฟฟ้านี่นะครับก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะครับ ของประมาณ300กว่าบาทนะครับแล้วก็ ไม่ต้องมาออกแรงไม่ต้องมาปวดหลังนะครับแค่ กวาดไปนะครับให้มันทำงานของมันไปนะครับแล้วก็พื้นห้องน้ำเราก็สะอาดแล้วนะครับแต่ว่า ก็จะมีหัวแปรงให้เปลี่ยนนี่ด้วยนะครับ3หัวนะครับสำหรับขัดส้วมแล้วก็สำหรับขัดมุมต่างๆนะครับถอดเปลี่ยนก็ง่ายนะครับแค่ดึงออกมาแบบนี้เลยนะฮะ นี่นะครับแค่นี้ก็ได้แล้วแล้วก็ ข้อเสียนะครับติดนิดนึงคือ อีหัวนี้นะครับเล็กไปหน่อยนะฮะขนาดฝ่ามือเท่านั้นนะครับอาจจะต้องกวาดไปกวาดมาหลายรอบหน่อยนะครับเพราะว่ากว่าจะทั่วห้องน้ำนะครับ แล้วก็ เรื่องความแรงของมอเตอร์นะครับระดับนี้เนี่ยถือว่า ค่อนข้างจะโอเคแล้วนะครับเพราะว่าตอนแรกนึกว่ามันเบาไปนะครับ ก็ พอขัดไปเนี่ยมันก็ออกเหมือนเดิมนะครับซึ่งต่อให้มอเตอร์แรงมันก็เท่านั้นนะฮะกินไฟด้วยแล้วก็ อีกหนึ่งข้อเสียนะครับก็คือรุ่นถูกเนี่ย หัวตรงนี้มันจะปรับไม่ได้นะครับเหมือนปรับเอนไม่ได้นะครับมันล็อกมาอย่างนี้เลยนะครับเราก็ต้อง ตามองศานะครับโอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวแปรงขัดห้องน้ำตัวนี้นะฮะแล้วก็ถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลายแทงไว้ที่ description แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะครับลองไปตามกันได้เลย แต่ถ้าคลิปอะไรดีๆออกมาอีกนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกัน
Let's go.